อ่าได้ได้มานี่ อ่าทำอ้า มานี่ อุ้ยอ้อ ฮะวันนี้พวกเองเสียใจแล้ววันนี้ตัวได้ตาตัวได้ปลาเว้ยฮะเอาไปกินวอลวิก ฮะจะเลือกได้วอลวิกตอนนี้ผมจัดระบบ rune ใหม่แล้วฮะ ฟัก เชี่ยอะไรเนี่ย what เอา เอา ทำอะไรผิด ทำอะไรผิด รออีกห้านาที ระบบเป็นอะไรไม่รู้ กูทำอะไรผิดวะ ไอ้สัสโอ้ยมึงแบนบอลอีกผม ไอ้มึงแบนบอลอีกกูทำไม กูจะเล่นบอลอีก แบนทำไม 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 เว้ยเว้ย แบนทำไม เว้ย ไอ้เหี้ยเว้ยเว้ยวัดมึงแบนทำไม อ่าตัวป่าที่ผมเคยเล่นก็มีแต่มาสเตอร์ยีอ่ะที่ผมเคยเล่นอ่ะแต่ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ตัวที่ผมไม่เคยเล่น มาเล่นยังไงยังไม่รู้เลย อ่ะเราก็ได้ก็ได้ลองเล่นสักครั้งหนึ่ง ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมันเล่นยังไงนะเราก็ไม่รู้ skill ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงออกของยังไง แล้วเราใช้ rune วอลวิกด้วยเนี่ยเนี่ย rune วอลวิก เนี่ยเราจัดเซต เซต rune วอลวิกมาเลย แต่เราไม่รู้นะว่าตัวนี้เล่นยังไงอ่ะเราตัดไปในเกมเลยดีกว่านะครับ เกม เนี่ยเนี่ยตัวมันเนี่ยทำอะไรได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยว skill อันนี้ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมควรโหลด L L ที่เป็นแบบภาษาไทยมากกว่านะแต่เราควรไปฟาร์ม buff แดงตรงเนี้ย เหรอนี่คืออะไรอะ เราเราเราไม่รู้แต่ skill นี้พุ่งได้เออน่าจะน่าจะดีน่าจะดีน่าจะดี เอาละ มันพุ่งได้ใช่ไหมเออมันพุ่งได้ ตัวมันทำอะไรได้อะมันมีโล่มันมีไอ้เขียวๆข้างหลังผมไม่รู้นะเอาไปเกิด น่าจะเกิดแล้วแหละอ่าอ่าเกิดแล้วเกิดแล้วปั๊บเกิดแล้ว ทำอะไรได้อะดูหน่อย ปลาก้อนหาอะไรไม่รู้ไป ก้อนขี้ สวยแครี่ช่วยฟาร์ม โอ้ยโอ้ย เออ skill นี้อยากรู้ว่า skill Q ทำอะไรได้อะ ว้าเป็นเหมือนระเบิดพิษเลย แต่ skill Q ทำอะไรได้อะ เฮ้ย เหมือนจะปล่อยพิษรอบข้างตัว มันจะเป็นการปล่อยคลิปรอบข้างตัวเลยฮะ แต่แต่ตอนนี้ไม่ไหวละขอกดฮิวก่อน การใช้ mana ด้วย ไอ้ skill Q อ่ะใช้ mana ด้วยเหรอ ใช่ใช่ใช่ใช้ mana ด้วย เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเวลาเราเหยียบพื้นมันจะมีพิษอยู่กับพื้น ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ เออใช้ได้ เอาละ ตอนนี้เราไม่ โอ้ไม่ไหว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  โอ้ยอยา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  โอ้ย ยัง เราฟาร์มไม่ได้เต็มที่ทุกท่านผู้ชม พอเลเวลสามหมดแล้วเรายังเลเวลสองอยู่เลย ถ้าที่มัน ไอ้แต่ item ชิ้นนี้มันแบบ เดี๋ยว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 ยกยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนเคียงเคียง item ชิ้นนี้ไม่มี item ต่อใช่ไหมไม่มี item ต่อโอเคเราซื้อรองเท้านี่ไปก่อน แล้วก็ไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อนเลยแล้วกัน อ่าตัวนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่าจะเป็นยังไงไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยผมไม่คิดว่าทีเราจะแบนวอลวิก ผมคือผมเล่นวอลวอลจะกะว่าจะเล่นวอลวิกใช่ไหมคลิปเนี้ยแต่ทีมนั้นดันแบนวอลวิกเว้ย ผมเหวอเลยอ่ะเมื่อกี้คือผมเหวอเลย คือ อัปรี เฮียมากแบนวอลวิกกูทำไม วอลวิกผิดอะไรอ่ะ ไอ้ skill R คืออะไรอ่ะ ฮิวอ่ะไอ้ Heart Regen Magic คืออะไรไม่รู้ ผม อย่างที่ว่านะผมควรโหลดเป็นเวอร์ชันภาษาไทยมากกว่านะ E ทำอะไรได้อ่ะ อ๋อจับจับยกเฮ้ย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 ดีว่ะดีว่ะ โหดโหดอยู่โหดอยู่ ไม่ไหววิวิวิไม่ไหววิ วิ่งวิ่ง เราเราได้เลเวลมาเยอะอยู่เราได้เลเวลเยอะอยู่เราไปซื้อของก่อน น่าจะดีกว่าแบบเราเราอยู่แบบนี้นะ เราเลเวลยังเลเวลสามอยู่ยังยังไม่เลเวลสี่เลย เอารอเท้านี่ไปก่อนแล้วก็ตามด้วย item ชิ้นนี้แหละ On my way เอาล่ะ ไปเอาให้มาเดินอัตโนมัติได้ คือตัวเราตีเบามากอะตอนเนี้ย แทบจะโดน แทบจะเป็นตัวหลังเกมเลยอะใช่ไหมนี่น่าจะตัวหลังเกมอะ โอเค ตัวหลังเกมใช่ไหม เอาตัวหลังเกมก็หลังเกมว่าว่ะก่อของจะเกิดน่าจะตายหลายตัวนะตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะเล่นยาก โอ้ยมัน skill skill แต่ละ skill นี่คือแบบสุดจริงๆเหรอ อ๋อแบบพีกได้อ้า อ้า เพิ่งดูเพิ่งดูเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นอู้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 อุ้ยดู skill เพิ่งโอ้โห ดู skill อยู่ตั้งนานลืมดูเลือดตัวเอง ชิบหายเอ้ย ชิบหายหมดแล้วชิบหายหมดละ นี่นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 skill ห้า skill หกยังไม่มาเลย เดี๋ยวเราจะไปเอา buff แดงต่อ โอ้ย โอ้ย เออ ไอ้กบทุเรศ ตายซะ อ๋อ skill นี้น่าจะเป็น skill แบบทำให้หนืด อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จาก skill เลย ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าฟัน skill มันหน้าตาเป็นยังไงอะ อะไร ulti ไปละ ulti ทำอะไรได้ โอ้แต่ mana สูบสูบ mana เนี่ย ตี ulti ไม่รู้ ทำอะไรได้ ulti ไปดูแล้วขออุ๊ยมาแล้วมาแล้วเข้าระยะโจมตีแล้ว เดี๋ยวนะวาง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 ดักไว้ตรงนี้ เอาเลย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  วิ่งวิ่ง เออ เออ ฟาร์ม เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวมาแล้วค่อยวิ่งหนีแล้วกัน อ๋อ กลับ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 ไปซื้อของกัน อย่างน้อยเราก็ได้แอ็กซิปเปอร์หนึ่งอันนะ มาเหี้ย เดโมไคเซอร์ไอ้มอดีไคเซอร์ โอ้ย ตัว ตัวเมียนเก่ายังเรียกชื่อผิดเลย มอดีไคเซอร์วันนี้มา อ่าได้ได้มานี่ อ่าทำอะไรอ้า มานี่ อุ้ยอ้อ yes เป็ด yes เป็ด กูตาย กูตายโมดีไคเซอร์ อันนี้โอ้อ๋ออย่าพี่ชายใจเย็นกูเพิ่งเกิดพี่ โอ้ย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 ตามมาดิตามมาดิโอ้กูล้อเล่นล้อเล่นพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ชายใจเย็นพี่ชาย มีอะไรคุยก็ได้พี่ชาย พี่ชายใจเย็นพี่อย่าเพิ่งเอาพี่มันล้วงแค่นี้กูตายละ เสียงเคงว่ะ ปลาไม่เกิดนะจ๊ะ ปลาไม่เกิดนะจ๊ะ ขอแกล้งขอแกล้งปลาไม่เกิดนะปลาไม่เกิดนะ ปลาคู่เสียงเครงเล่นไม่เป็นกูเล่นไม่เป็น ปลาคู่เสียงเครงเนี่ยเสียงเครงมากอะ โอ้ยขี่มาโคตรโหดอะ โหโคตรโหดอะ โหโคตรโหด โคตรโหด แล้วโคตรกาก เอาแล้วกูจะ ไอ้ไอ้ไอ้รัตตาตุยมานี่ <laughs> รัตตาตุย สวย ได้แอ็กซิสอยู่ เอาละ ไม่ไง ไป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 กับเพื่อนนี่แหละ โอ้โหกูเลเวลเจ็ดเหรอคือกูเลเวลน้อยสุดในทีมแล้ว อ่าทำไมต้องล็อกกูด้วยไม่ต้องล็อกกูก็ได้ไม่ไม่ยะ พี่ชายใจเย็นพี่ชายพี่ชาย แม่งล็อกกูไอ้เหี้ยล็อกกูทำไมอ่ะ โอ้ได้แอคซิฟอยู่อ๋อ ล็อกกูทำไมอ่ะล็อกทำไมล็อกเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยกูเล่นไม่เป็นเหรอฮะคิดว่ากูเล่นไม่เป็นเหรอใช่กูเล่นไม่เป็นแม่งล็อกกูล็อกไปนั่นอ่ะล็อกทำ ล็อกทำหอยอะไรอ่ะ รังแกกูเหรอกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ยรังแกกูเล่นไม่เป็นเนี่ย ชาติสุนัขเฮ้ย รังแกคนที่ไม่เป็น ไปฟาร์มก่อนดีกว่า ไปกวนฟาร์มไปตัวแดงก่อนดีกว่า ตัวดูแล้วก็ผลปรากฏคือสู้ไม่ได้แล้วก็ตายไอ้เช่นไอ้ไอ้ดีโค มอเดไคเซอร์เนี่ย มันจะจับผมมาเข้าเข้าไปขึงแล้วดึงขนตลอดเวลาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลุมลุมลุม มานี่มาสวย เราได้แอ็กซิปไปเยอะมากตอนเนี้ย ไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย โอ้เยอะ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  double kill เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเดินไปก่อน ปลา ปุ๊บ อันนี้คือหนืดหนืดแล้วเนี่ยติดหนืดแล้วเนี่ย มา ไอ้น้อง ตายซะน้อง ตูมโอเคล่วงล่วงล่วง อ๋อบอมตี เราได้แอ็กซิปมาตั้งว่าหกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ชายใจเย็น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 พี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากด F โว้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 พี่ชายใจเย็นพี่ชาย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 ไอ้คอยใจเย็น เดี๋ยวเนืดเนืดเนืด เออเออเนืดเนืดเนืดไปก่อนเนืดไปก่อน โอ้ย แถวนี้แม่งเถื่อนแถวนี้แม่งเถื่อนพี่ชายใจเย็นพี่ชาย มีอะไรคุยก็ได้พี่ชายแม่งจะล้วง carry กูแล้วนะ carry carry ไม่ไปสุก carry บอกขอกูอยู่ไปสุก นี่ไง นี่ เฮ้ยเงินมีต้องมาพันเจ็ดไม่ซื้อของลืมซื้อของ เพราะว่าทำไมสู้คนอื่นไม่ได้ลืมซื้อของนี่เอง ไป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 ไม่ได้ฆ่าสักตัว ไม่ได้ฆ่าสักตัวเดียว อ้าวจบแล้วยังไม่ได้ฆ่าตัวหนึ่งเลย ไม่ ทำไม เอ้ยทำไมอ่ะไม่ได้ฆ่าสักตัวหนึ่งเลยอ่ะ เอาล่ะท่านผู้ชม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บาย เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการเล่นวอลบิกละ